ประการที่หนึ่ง ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง การปฏิวัติถ้าท่านไม่พูดความจริงประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ก็ยังเคลือบแคลงอยู่ก่อนที่จะไปถึงปรองดองท่านต้องพูดความจริงเรื่องนี้ให้ให้ประชาชนได้ได้รับทราบโดยกระจ่างด้วย
คำถามนี้ไม่ควรมาถามผม ก็ยังตอบได้เช่นเดียวกันกับที่คณะ ของทางด้านสถาบันพระปกเกล้าที่ถามครับว่าผมคงตอบไม่ได้ คำถามบางประการตายแล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ความจริงที่ท่านจะต้องทำให้กระจ่าง ประการที่หนึ่ง ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง การปฏิวัติ ตัวท่านเอง หรือไม่ ที่มีเหตุผล จูงใจส่วนตัว ขอให้ท่านได้พูดความจริง เพราะมิฉะนั้นแล้วสาธารณชนทั่วไปยัง แคลงใจว่า อำมาตย์ และผู้มีบารมี เหนือ รัฐธรรมนูญ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถ้าท่านไม่พูดความจริงประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ก็ยังเคลือบแคลงอยู่ แม้กระทั่งผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านอดีต นายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และ ผู้ที่สนับสนุนคือเสื้อแดง ก็ยังเข้าใจว่า อำมาตย์ หรือผู้ที่มีอำนาจเหนือ รัฐธรรมนูญ ให้การสนับสนุน ท่านพลเอกสนธิในการปฏิวัติครั้งนั้น นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เมื่อเกิดการปฏิวัติแล้ว ท่านและคณะปฏิวัติได้เข้าเฝ้าถวาย รายงาน ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลเอกเปรม ขอประทานโทษต้องเอ่ยเอ่ยนามท่านเพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องต้องพูดให้กระจ่าง ประธาน คณะองคมนตรี เป็นผู้นำท่านเข้าเฝ้าหรือไม่ และพลเอกเปรมรู้เห็นกับการปฏิวัติหรือไม่ ท่านเคยได้เข้าพบแจ้งเรื่องการปฏิวัติ ต่อพลเอกเปรมก่อนหน้านี้หรือไม่ ประการที่สาม หัวข้อที่ผม อยากจะให้ท่านพลเอกสนธิได้ได้ตอบข้อสักถามเพื่อ บรรเทาความเข้าใจผิด ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ นะให้ ก่อนที่จะไปถึงปรองดองท่านต้องพูดความจริงเรื่องนี้ให้ให้ประชาชนได้ได้รับทราบโดยกระจ่างด้วย
คำถามที่ถามผม ในในวาระแรก ผมรู้สึกละอายต่อตัวเอง สถาบันผมสอนให้คนมามีแต่ความรักมีความเข้าใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งที่สุดในชีวิต คำถามนี้ไม่ควรมาถามผม ก็ยังตอบได้เช่นเดียวกันกับที่คณะ ของทางด้านสถาบันพระปกเกล้าที่ถามครับว่าผมคงตอบไม่ได้ คำถามบางประการตายแล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับฉะนั้นเรื่องบางเรื่องในสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเมื่อถึงเวลามันจะปรากฏขึ้นมาเอง ต้องขออนุญาตถ้าเปิดเผยวันนี้ถามว่ามันมีอะไรดีเรารู้หรือว่าที่ ทุกคนพูดนั้นมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรมันไม่จำเป็นนะครับณวันนี้ถ้าเผื่อเราต้องการสร้างความรักความสามัคคีแล้วเนี่ย ท่านครับผมใช้หลักคิดอันหนึ่ง ที่บอกคณะกรรมาธิการในสภาในในในคณะกรรมาธิการของผมว่า เราต้องลืมอดีต คิดถึงปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคต ถ้าเรายังไม่ลืมและไม่จัดระเบียบเป็นกล่องๆเหล่านี้ ผมว่าเราเดินไปข้างหน้ายาก นะครับผมอยากเห็นทุกท่าน ที่มีความคิดต่างไม่ว่าจะเป็นสีไหน ผมเรียนครับว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบใส่ไทยสีแดง เพราะการวิจัยเขาออกมาว่าคนที่ใส่ชุดสูทเข้ม สีแดงเท่านั้นคือสูทสิ่งที่สวยที่สุด วันนี้ผมใส่มันไม่ได้ ผมต้องมาใส่สีฟ้าใส่สีโน่นสีนี่ มันจำกัดเสรีภาพผมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ขีดจำกัดไม่ค่อยใช่ข้อจำกัด ที่มันจะเกิดขึ้นกับสังคมไทย เราควรจะมีอะไรต่อมีอะไรที่หลายสิ่งหลายอย่างที่รักของไทยๆเราแต่ดั้งเดิม ก็ขอให้พวกเราครับทุกท่านครับกลับไปมีความรู้สึกสร้างความรู้สึกกันใหม่นะครับทั้งผู้ที่อยู่ที่นี่ผู้ที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับว่าณวันนี้ที่ท่านมีระบบคิดของท่านนั้น ทำเพื่อประเทศไทย ที่มีมาแล้ว หนึ่งพัน ปี ครบถ้วนหรือไม่อย่างไร มองอะไรก็ตามท่านมองอย่าง ถูกต้องแล้วหรือยัง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ